สวัสดีค่ะ ครัวพุงแตกวันนี้มานอกสถานที่ อันนี้ รีสอร์ท โก๋เมืองกาญ ให้ดูบรรยากาศนะคะ จะมีเด็กๆเขาจะเล่นน้ำกัน จะมารีวิวห้อง วันนี้ได้พักห้อง 202 ว้าย
มาครับมาดูห้องกัน วันนี้
รีวิวเลยครับ
ลุงชาพากินครัวพุงแตกพามาเที่ยว จังหวัดกาญจนบุรีครับดูให้เด็กให้ดูเด็กเขาเล่นน้ำกัน เล่นน้ำ เล่นน้ำน้ำกำลังขึ้น ชื่อรีสอร์ทครับโกเมืองกาญครับพี่น้อง
มารีวิวห้องต่อ
มาเข้ามาครับนี่เข้ามาในห้อง ก็จะเป็นอันนี้ห้องน้ำครับผม ห้องน้ำสะอาดสะอ้าน เคยมาแล้วครั้งนี้ครั้งที่สอง ที่นอนครับผมก็มีตู้เย็น
มีตู้เย็นด้วยเหรอคะ
ครับมีครับตู้เย็น
อ๋อตู้เย็นนะ
ครับเรามีแอร์
ตรงนั้นมีของขายนะคะ
มีแอร์
ค่ะ
ตัวทัศน์
แอร์ด้วยแล้วก็มีทีวี
ครับ ครับของเด็ดอยู่นี่พี่น้องนี่ครับมาพี่น้อง
ไหนอะไรคือของเด็ด
นี่ครับพี่น้องหลังห้องครับ นี่พี่น้อง
แล้วเราจะไหลไปไหมคะ
ดูครับพี่น้อง พี่น้องดู
อย่าเดี๋ยวกระโดดลงไปเหรอคะ ห้ามเด็ดขาดนะคะห้ามกระโดดเด็ดขาดเลยนะคะ
มานะพี่น้องเริ่มมีโอกาสก็แวะมาโกเมืองกาญครับแนะนำเลยครับที่นี่สุดยอด
<laughs> มากินบรรยากาศใช่ไหม
จ้ะนั่น
บรรยากาศดีด
แล้วตอนเช้ามันจะมีดวงอาทิตย์ขึ้นตรงนี้เลยพอดีเลย
ี
ถ่ายให้เห็นบรรยากาศมันนู่น
เดี๋ยวรอดูคลิปต่อไปนะ
ไปครับพี่น้อง นู่นครับเรือ ลากแพ พาท่องเที่ยวพี่น้องดูวิว ใครวะน่ะ <laughs> ใครวะน่ะ เอ้านี่ใครวะเนี่ย <laughs> ไปครับ นั่งลงแพกัน พี่น้องเอ้ยอยากให้มาน้ำกัน เบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ แม่น้ำแควน้อยครับ แพลากไป ไปพี่น้องเนาะเที่ยวกันโอ้วิวสุดยอด โกเมืองกาญ แม่น้ำแควน้อย